พามาเบิ่งบรรยากาศตอนตี 5 สิ 6 โมงเนาะค่ะ ตี 5:40 ประมาณนั้นนะคะ มันเป็นแบบหมอกเนาะค่ะเนาะ เย็นเนาะค่ะ มันหนาวเลยค่ะ เย็น นี่ค่ะ หมอกเต็มเลย เป็นแบบทะเลหมอกคือจั่งเพิ่นว่าเลยนะคะนี่ สุดยอดค่ะ เบิ่งดีๆ เด้อค่ะ หมอกมันแบบมันลมเนาะ หมอกมันก็ลอยตาม เห็นบ่ค่ะ ตามผิวน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่สิแบบสิบอกให้เบิ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่มันลอย เห็นบ่ค่ะ มันลอยไปน่ะ ทะเลหมอกนี่ โอ้โห แบบมืดแบบสุดลูกหูลูกตาแบบ มองบ่เห็นหยังเลยนะคะ นี่ติล่ะค่ะ จ้ะเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ 18 โมงเช้าแล้วค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะนะ นี่ แต่ว่าเบิ่งได้ไหมค่ะ หมอกก็ยังมีอยู่เด้อค่ะน่ะ 8 โมงเช้าเบิ่งทะเลหมอกก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ มันแบบเป็นแบบเย็นๆ สวยงามมากค่ะ เนาะ ตอนนี้ก็พาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ 8 โมงครึ่งค่ะ ตอนนี้มันจะเป็นแบบไหนนะคะ พาเบิ่งจุดเดิมและที่เดิม แต่เวลาไม่เหมือนเดิมค่ะ เวลาเปลี่ยน บรรยากาศ 8 โมงครึ่งค่ะ นี่ ก็งามไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งทีละ เงียบสงบมากเลยค่ะ น้ำก็ใสมองเห็นพื้นดินเลยเลยค่ะนี่ แต่ในกล้องอาจสิบ่เห็นเนาะค่ะ แบบ สุดยอดมากค่ะ พามาชมบรรยากาศอีกแล้วค่ะมื้อนี้เบิ่ง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเงียบคัก พามาชมที่เดิมค่ะ ที่เก่าเวลาใหม่นะจ๊ะเนาะ บ่แม่นเวลาเก่าเด้ ที่เก่าเวลาใหม่นะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะ เงียบสงัดมากเลย ถ้าบ่มีรถแล่นผ่านเนี่ยโอ้โห เงียบมากเลยค่ะ บรรยากาศ สองทุ่มครึ่งนะคะนะ ว้าว ตอนนี้กะบรรยากาศนะคะ สามทุ่มครึ่งค่ะ ที่เก่าอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ